ครับทุกท่านก็ในกรณีที่เราทำการต่อพ่วงเสร็จนะครับ ทุกอย่างตั้งศูนย์ได้ดีหมดนะครับ perfect หมดนะครับ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแฮนด์มันสั่นนะครับแฮนด์มันสั่นเนี่ย นะครับมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับเอานะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยแนะนำปัญหา ในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ เวลาที่เราต่อพ่วงนะครับ ให้เราสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า พื้นถนนของเรานะครับ มันเอียงซ้าย ในขณะที่พื้นถนนของเราเอียงซ้ายนะครับ เราก็มีการปรับแก้นะครับ เพื่อให้รถมันขับได้ตรงๆนะครับ โดยเทคนิคในการปรับแก้นะครับ เราก็ยกโช้คขึ้นนั่นแหละ ยกโช้คขึ้นนะครับ ยกโช้คขึ้นไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่ารถจะวิ่งตรงนะครับ แต่ทีนี้ในขณะที่เรายกได้ระดับแล้วนะครับ เวลาเราขับไปน้ำหนักของตัวพ่วงมันก็อยู่ด้านซ้ายของตัวรถถูกไหม บวกกับพื้นถนนที่เอียงนะครับ บวกกับการกระเด้งกระดอนของ ล้อของโช้คของหลุม อะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เราขับไปเนี่ยแฮนด์รถของเราจะไม่ได้ตรงนะ โอ้เสียงรถโฆษณามาเยอะจังเลยวันนี้นะครับ ต้องหยุดไปเป็นพักๆนะครับเอานะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วถึงตรงที่ว่านะครับ เวลาที่เราขับไปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราขับไปตัวรถเรามันตรง นะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ เวลาที่เราขับไปเนี่ย ตัวรถของเรามันตรง ตัวรถตรงนะ แต่ว่าแฮนด์มันจะเอียงมาขวานิดนึง สังเกตไหมเวลาที่เราขับรถ นะครับ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำหนักพ่วงมันดึงลงไปซ้าย น้ำหนักพ่วงดึงลงไปซ้าย พื้นถนนเอียงมันดึงลงไปซ้าย พอมันดึงลงไปซ้ายนะครับ เราจะต้องหักแฮนด์เอียงมาทางด้านขวานิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับณคำว่านิดนึงนี่แหละนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่า นะครับแฮนด์มันสะบัดแฮนด์มันสะบัดงองแงกงองแงกงองแงกแบบนี้ ดึงมาขวานิดนึง พอเจอแรงต้านมันก็ดึงรถกลับไปแบบนี้เห็นไหม นะครับ นะครับ มือเราก็ดึงกลับมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นสะบัดงองแงกงองแงกนะครับ ทีนี้นะครับ ต้นสายปลายเหตุอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากจะให้รถของเรามันสั่นในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของลูกปืนคอนะครับ มันจะมีผลทำให้ รถติดพ่วงเนี่ยมีอาการแฮนด์สั่นแฮนด์สะบัดได้นะครับทุกท่าน หลายๆคนนะครับอาจจะบอกว่าเอ๊ะรถเก่ามันไม่เป็นไรหรอกติดพ่วง พอติดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เข้าที่เองนะครับ จริงๆมันก็เข้าที่อยู่นะครับ แต่กว่ามันจะเข้าที่เพราะว่ารถแต่ละคันนะครับ การใช้งานไม่เหมือนกัน บางคนขับทุกวันมันก็เข้าที่เร็วบางคน ใช้ลูกปืนคอเป็นแบบดีมันก็จะไม่เข้าที่เร็วนะครับรู้ไหมว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่านะ เราสังเกตดูดีๆเราสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่า ถ้วยลูกปืนคอนะครับมันเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่เห็นไหมถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเป็นหลุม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 อยู่แต่มุมกล้องมันอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นนะครับจับผิดตัวด้วย นะครับมันก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับมันเป็นหลุมเป็นหลุม นะครับทีนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ทีนี้ไอ้คำว่าที่ลูกปืนมันเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่เงี้ย เดิมทีเนาะเดิมทีมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดิมทีนะครับไอ้ลูกปืนของเรา เดิมทีนะครับไอ้หลุมที่อยู่ตามลูกปืนคอเนี่ยไอ้หลุมที่อยู่ตามลูกปืนคอเนี่ยนะครับมันอยู่ในลักษณะแบบนี้เดิมทีมันเป็นหลุมอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทีนี้นะครับรถไปแนวตรงแบบนี้ถ้ารถเดิมรถปกติ ถ้ารถปกติเนี่ยถ้วยลูกปืนคอเป็นหลุม สมมุติว่าตรงนี้เป็นหลุมนะครับ ถ้วยลูกปืนคอเป็นหลุม เม็ดลูกปืนมันก็ไปลงกับร่องพอดีเม็ดลูกปืนมันจะไปลงกับร่องมันพอดี นะครับเม็ดลูกปืนไปลงกับร่องมันพอดี นะครับมันก็เลยกลายเป็นรถคอแข็งเดิมคอแข็งอยู่แล้ว นะครับทีนี้พอเราไปต่อพ่วงปั๊บน้ำหนักของตัวพ่วงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับน้ำหนักของตัวพ่วงที่เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้นะครับเรามีการเอียงแฮนด์ไปทางด้านขวา นะครับเราจะเอียงแฮนด์ไปทางด้านขวานิดนึงเวลาเราขับ ทำให้เม็ดลูกปืนมันไปขี่ มันไปค้างอยู่บนขอบเนี่ยเม็ดลูกปืนไปค้างอยู่บนขอบหลุม เม็ดลูกปืนไปค้างอยู่บนขอบหลุมเวลาพ่วง เจอแรงต้านเวลาพ่วงเจอแรงต้านมันก็ดึงมาลงหลุม นะครับดึงมาลงหลุมพอพ่วงมันไปเร็วขึ้น นะครับเม็ดลูกปืนมันก็สะบัดขึ้นมาอยู่บนขอบเนี่ย นะครับมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกลายเป็นนะครับอาการของ แฮนด์สั่นแฮนด์สะบัดได้เช่นเดียวกันดังนั้นนะครับรถทุกคันนะครับรถทุกคันที่ ผมทำการต่อพ่วงผมก็จะเปลี่ยนชุดถ้วยลูกปืนคอให้ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วค่อยไปทำการปรับให้ฝืดแล้วจากนั้นเวลาใช้งานไปมันก็จะอยู่มันก็จะสึกหรอลงในตำแหน่งนั้นนะครับทุกท่านนะนั่นแหละนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่า ถ้ารถใครก็ตามที่ทำการต่อพ่วงไว้แล้วนะครับถ้ารถใครก็ตามที่ทำการต่อพ่วงไว้แล้วไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ถอดพ่วงออกแล้วนำไปต่อทะเบียน นะครับถ้าคุณถอดพ่วงออกคุณคลายคอออก นะครับแล้วคุณมาประกอบกับมันจะไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะครับมันอาจจะเคลื่อนที่หรือน้ำหนักมันจะไม่เท่าเดิมน้ำหนักในการขันคอ หรือว่าขันแฮนด์มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นถ้ารถจะติดพ่วงก็คือยอมสละไปเลย ยอมสละในเรื่องของทะเบียนไปเลยนะครับ เอารถเก่ามาทำจะดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าต่อพ่วงเสร็จลูกปืนคอมันเข้าที่ของมันแล้ว มันไม่สะบัดพอเราถอด ชุดพ่วงออกไปนะครับ เรามาคลายคอเพื่อที่จะขับเข้าไปทำการต่อทะเบียนนั้นนะครับ เรามาปรับคืนเนี่ยมันจะไม่ได้ค่าเดิมนะครับ ทุกท่านก็เอาแล้วแต่นะครับ แต่ละอาจารย์อาจจะบอกอาจจะแนะนำไม่เหมือนกันแล้วแต่สูตรของอาจารย์แต่ละท่านนะครับ ในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ